เพราะอุตสาหกรรมที่มันเริ่มพัฒนาขึ้นเนี่ยเราเริ่มกินน้ำตาลเกินจำเป็นครับก็เกิดสารพัดโรคเลยก็ก่อตั้งเครือข่ายเด็กไทยไม่กินหวานเจาะที่เด็กก่อนที่ใช้คำว่าเครือข่ายเด็กไทยคุยกับทางกระทรวงศึกษานมที่โรงเรียนแจกเนี่ยไม่เป็นนมหวานได้ไหม แรกๆคือปลอดน้ำอัดลมมีโรงเรียนหลายพันโรงเข้าร่วมนะครับผลักดันให้ซองน้ำตาลจากหกกรัมเป็นสี่กรัมพอลดขนาดลงคนก็ใช้ซองเท่าเดิมนะจำนวนซองนมผงสูตรต่อเนื่องเนี่ยตอนนั้นเราอาจจะได้ยินคำว่าโอลิโกฟรุกโตสผสมน้ำผึ้งก็เราผลักดันให้เกิดกฎออยอที่จะห้ามเติมลงไปในช่วงนี้อย่างน้อยให้เด็กโตขึ้นอีกนิดก่อนเนี่ยล่าสุดก็กฎหมายที่จะเก็บภาษีเครื่องดื่มรสหวานก็เรียกว่ายิ่งหวานมากยิ่งเก็บภาษีแพงมากขึ้นหรือแม้แต่ตอนนี้เราเข้าไปในร้านกาแฟเราจะเห็นป้ายซึ่งมีตราของทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็มีสสอยู่ด้วยเนี่ยหวานน้อยสั่งได้เราหวังว่าทั้งหมดเนี่ยจะช่วยลดพิษภัยของการหวานเกินในสังคมไทยลง